สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะฝึกในท่าของ Camel แต่ว่ามี variation เล็กน้อยนะคะ ท่าพวกนี้มันก็จะใช้เรื่องหน้าขา นะคะ สร้างความแข็งแรงให้กับหน้าขา คือใช้หน้าขาดัน นอกจากแข็งแรงแล้วความยืดหยุ่นก็ยังคงต้องมีอยู่นะคะ มาเริ่มวันนี้ขอวอร์มในท่า low lunge นะคะ เริ่มเลยละกัน All four ค่ะ เท้าขวาค่ะก้าวไปข้างนิ้วโป้งมือขวานะคะ จากตรงนี้ค่ะขอเปิดหัวไหล่กันก่อน 3 2 1 กลับมาวางมือค่ะ แล้วดึงขากลับมาขอเปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวขาซ้ายค่ะ ไปข้างนิ้วโป้งมือซ้าย จากนั้นค่ะค่อยๆเปิดหัวไหล่ค่ะ เปลี่ยนค่ะ กลับมาค่ะ ออกโฟ เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ ก้าวเท้าขวาไป จากนั้นค่ะ ปลายเท้าซ้ายจิกพื้นค่ะ ยืดขาซ้ายตึง แล้วค่อยๆค่ะ วางหน้าขาเหนือหัวเข่าลงไปที่พื้น แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาให้หน้าท้องห่างจากหน้าขา 3 ลดสะโพกลงไป 2 1 ค่ะ ค่อยๆยกแขนค่ะ ทางด้านซ้ายขึ้น มือขวาค่ะ จับข้อศอกทางด้านซ้าย ยืดลำตัวให้ยาว 3 2 1 กลับมาค่ะ วางมือ ดึงขากลับไปด้านหลังนะคะ เป็น all four เปลี่ยนข้างก้าวขาซ้ายไปค่ะ ปลายเท้าขวาจิกพื้นยืดขาทางด้านขวาให้ตึง จากตรงนี้ค่ะ วางหน้าขานะคะ ด้านบนเหนือหัวเข่าลงไปที่พื้น หลังเท้ากดค่ะ ช่วยรับน้ำหนักไม่ลงหัวเข่าอย่างเดียว ค่อยๆค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมา ให้หน้าท้องกับหน้าขาห่างกัน ขยายลำตัวนะคะให้ยาว แล้วยกแขนทางด้านขวาขึ้น แขนซ้ายค่ะ จับข้อศอกทางด้านขวา ยืด 3 2 1 กลับมาค่ะ วางมือ ลากขากลับไปด้านหลัง all four ยุบข้อศอกค่ะ อกคางแตะพื้น หลังเท้าแนบ ค่อยๆเลื้อยตัวค่ะ ครอบบาร์ ก้นหาส้นเท้าค่ะ ชายโพส กลับขึ้นมาค่ะ เราจะเข้าท่าแล้วนะคะ หน้าขาสองข้างค่ะแข็งแรงเอาไว้ หลังเท้าแนบพื้นหรือจะจิกก็ได้ สองมือไปด้านหลังค่ะหมุนหัวไหล่บีบสะบัก จากนั้นผลักหน้าขาดันสะโพกไปด้านหน้า ยืดลำตัวให้ยาว คางค่ะเก็บเข้าหาอก 3 2 1ค่ะยกแขนทางด้านขวาขึ้นแขนข้างหู แขนซ้ายค่ะจับข้อศอกขวา 3 2 1ยกตัวกลับขึ้นมา คลาย เปลี่ยนข้างนะคะสองมือจับที่สะโพกไว้ หมุนหัวไหล่บีบสะบักค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหน้าค่ะแมวท้องม้วนกระดูกรองก้น หน้าขาดันไปค่ะ ลำตัวยืดยาว ค่อยๆยกแขนทางด้านซ้ายขึ้นข้างหู แขนขวาค่ะจับที่ข้อศอก 3 2 1ยกตัวกลับขึ้น วาด วางก้นหาส้นเท้า พับตัวชายโพสหนึ่งครั้ง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขอวอร์ม แขนนิดนึงเนาะ หายใจเข้าค่ะยกแขนขึ้นยืด หายใจออกค่ะค่อยๆดึงข้อศอกทางด้านขวาค่ะมาข้างลำตัว ข้อศอกซ้ายชี้ขึ้นหาเพดานด้านบน 3 2 1ค่ะดันขึ้น เปลี่ยนข้างค่ะดึงไปด้านหลังก่อน3 2 1ค่ะกลับขึ้นมา วาดแขนออกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะล็อกนิ้วมือ10นิ้ว ยืดแขนตึงหายใจเข้า บีบสะบักไว้ค่ะแล้วหายใจออกค่ะค่อยๆแยกเข่าสองข้างออก พับลำตัวลง เปลี่ยนค่ะยกตัวกลับขึ้นมา คราวนี้ยืนด้วยเข่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้นะคะเราจะพับขาขึ้นมาด้วยนะคะ ลองดูค่ะทำอย่างไร มือสองข้างค่ะหมุนไป จับที่สะโพกเหมือนเดิม ดันหน้าขาไปด้านหน้าค่ะแมวท้องค่ะยืดอกขึ้น จากตรงนี้ค่ะค่อยๆยกขาทางด้านซ้ายเอามือซ้ายนะคะนิ้วชี้ดันไปตรงกึ่งกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้า ดัน มาบีบข้อศอกข้างลำตัว แล้วค่อยๆยกแขนทางด้านขวาขึ้น ผลักสะโพก 3 2 1 ค่ะ กลับมา วาดแขนคลายท่า เปลี่ยนข้างค่ะ เหมือนเดิม สองมือวางไว้ด้านหลัง ม้วนกระดูกรองก้นค่ะ ผลักสะโพก ดันหน้าขาไปด้านหน้า ยกขาทางด้านขวา ใช้นิ้วชี้นะคะ ดันไปที่กึ่งกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้า แล้วผลักฝ่าเท้ามาข้างสะโพก ยกแขนค่ะทางด้านซ้ายขึ้น ผลักสะโพก ยืดลำตัว
อ๋อเขากดลง
3 2 1 ค่ะ กลับมา
โอ้
วางมือ วางเท้ากลับลงไป ขายืดไปด้านหน้าค่ะ คลายขา เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะได้ยืดหน้าขาด้วย ความแข็งแรงก็มีจากที่เราผลักสะโพกผลักหน้าขาไปด้านหน้า แล้วก็ได้ยืดด้วยนะคะ เหมือนเดิม ข้อจำกัดสำหรับคนเจ็บเข่าค่ะ เลี่ยง ท่าพวกนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานจากท่า Camel นะคะ ค่อยๆทำ เท่าที่ได้เท่าที่ไหว เจ็บเข่าม้วนแมทเข้ามารองที่หัวเข่าได้ เอาผ้ารองได้
โอเค
นะคะ เลือกทำที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยกับร่างกายที่สุด หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกค่ะ มือเกี่ยวเท้า ยืดหลังเงยหน้า
ปีเตอร์
หายใจออกค่ะพักตัวลงแบบขากว้าง
ข้อที่หนึ่งนะ เอาเป็น system หน่อยเนาะเป็น system เพราะว่าตอนนี้
3 2
รับ
1 ค่ะ ยืดกลับมา จากนั้นค่ะ ใช้มือทางด้านซ้ายค่ะ จับขอบเท้าบิดลำตัว 3
คือแบบนี้
2 1 กลับมาค่ะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาจับเท้า
โอ้
3
แล้วก็
2 1 ค่ะ กลับมารวบเท้าชิดติดกัน 2 มือไปด้านหลังค่ะ บีบสะบักผลักอก พอยปลายเท้าไปด้านหน้านะคะ จากนั้นค่ะ ยืดแขนให้ตึงล็อกสะบักไว้ ค่อยๆค่ะ ผลักสะโพกขึ้นไปด้านบน ฝ่าเท้ากดแน่น 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆกลับลงมา ค่อยๆฝึกกันนะคะ ท่าบางท่าก็อาจจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับผู้ฝึกบางท่าน เพราะฉะนั้นคลิปที่ทำไปนะคะ เลือกฝึกเท่าที่เรารู้สึกว่าอยากลองฝึก แต่ถ้าทำแล้วเจ็บ ลดลงมานะคะ ตามร่างกายของเรา สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ